อุปกรณ์ตัวเต็นท์ซีรีส์หนึ่งของ MSR นะครับผมว่าเป็นอุปกรณ์สำหรับเป็นเต็นท์ที่แบบน้ำหนักเบานะครับแล้วก็สามารถจะใช้งานได้หลากหลายรูปแบบตัวหนึ่งมากเลย ก็คือตัวซีรีส์ของ Thru Hiker ครับ Thru Hiker เนี่ยเป็นเต็นท์ที่เราสามารถจะซื้อแยกเป็นชิ้นส่วนได้ครับ อย่างที่ผมกางโชว์ให้อยู่ตรงนี้ หลักๆก็คือจะมีตัว fly sheet นะครับตัว Thru Hiker Wing ที่เป็นผ้า fly sheet สีเหลืองด้านบนแบบนี้นะครับเรามีตัว Mesh House ก็คือตัวมุ้งด้านในนะครับที่อยู่ด้านในเนี่ยผมกางมาให้ดูมีหลายขนาดหลายไซส์นะครับแล้วก็ถ้ามีอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมเราก็อาจจะมีตัว footprint ตัวผ้าด้านล่างที่ปูเสริมกันน้ำด้านล่างนะครับก็คือมี 3 ชิ้นด้วยกัน ซึ่งมีหลากหลายขนาดให้เราสามารถจะเลือกใช้ได้ครับ อย่างตัวเริ่มจากตัว fly sheet นะครับก็จะมีตัว tarp อย่างตัวที่กางให้เราอยู่ตรงนี้ก็คือตัว Thru Hiker Wing 70มีไซส์ 70 นะครับมีไซส์ที่ใหญ่กว่านี้ก็คือไซส์ 100 แล้วก็ตัว Mesh House ด้านในเนี่ยมีให้เลือกถึง 3 ขนาดครับ อย่างไซส์สำหรับนอน 1 คนนะครับขนาดเล็กน้ำหนักเบาตัวนี้ตัว Thru Hiker Mesh House 1 แล้วก็ตัวด้านนอกตัวนี้นะครับ Thru Hiker Mesh House 2 การใช้งานของเต็นท์ในซีรีส์ Thru Hiker นะครับก็คือเราสามารถจะเลือกใช้งานได้ครับ จะใช้งานเฉพาะตัว tarp จะกางเฉพาะตัวมุ้งตัว Mesh House แยกออกมานะครับหรือว่าใช้ประกอบเข้ากัน 2 ชิ้นตัวนี้ให้เป็นเต็นท์สำหรับนอนตอนกลางคืนก็ได้ครับ ทำให้เราสามารถจะเลือกการใช้งานเนี่ยได้อย่างเหมาะสมกับการเส้นทางที่เราทริปที่เราไปเดินทางได้เลยนะครับ เช่น สมมุติเราไปทั้งสองอย่างนะครับ ตอนกลางคืนเรากางนอนเป็นชุด ตอนกลางวันเราก็สามารถจะเก็บตัว Mesh House ตัวเต็นท์ด้านในเข้าไปนะครับ เราสามารถจะใช้นั่งหลบฝนนั่งกินข้าวด้านใน ใช้เป็นตัว tarp กางออกมาได้นะครับ หรือว่าบางทีเราเดินทางไปเราไปในสภาพอากาศที่อากาศอาจจะไม่ได้หนาวมาก ไม่ได้มีความชื้นไม่ได้มีน้ำค้างนะครับ เราอยากนอนสบายๆเราก็สามารถจะกางเฉพาะตัว mesh house แบบนี้ แล้วก็นอนแบบนี้ได้เลยครับ หรือว่าถ้ามี tarp ตัวใหญ่ๆก็สามารถเอาไปกางนอนใต้ tarp อีกทีก็ได้ครับ จุดเด่นที่ทำให้ตัวซีรีส์ Thru Hiker ตรงนี้นะครับเป็นเต็นท์ที่น้ำหนักเบาเราก็สามารถเก็บได้ขนาดเล็กมากครับเนี่ยถ้าเราเก็บออกมานะครับตัว fly sheet เก็บออกมาแล้วถุงแค่เท่านี้เองนะครับแล้วก็ตัวมุ้งอย่างตัวนี้ในมือผมตัวนี้เป็นไซส์ขนาด 3 คน ขนาด 3 คนนะครับยังเก็บได้เล็กขนาดนี้ ถ้าเป็น 2 คนหรือ 1 คนตรงนี้เก็บออกมาก็จะเล็กกว่านี้อีก เดี๋ยวตอนท้ายวิดีโอเราจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าแต่ละไซส์เวลาเก็บแล้วเนี่ยเหลือน้ำหนักเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่กันบ้าง จุดเด่นของตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปก็คือมันเก็บได้เล็กมาก เพราะว่าเราสามารถจะใช้เสาโดยใช้พวก trekking pole ครับเวลาเราไปเดินป่าเนี่ยเรามีไม้เท้าเดินป่ามี trekking pole พกไปอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเอา trekking pole ตรงนี้มาเป็นเสาของตัวเต็นท์ได้โดยที่ไม่ต้องแบกตัวเสาเพิ่มไปเลยทำให้เราสามารถจะเก็บของตัวเต็นท์ตัวนี้ได้ขนาดเล็กแล้วก็ใส่ในเป้เนี่ยโดยที่ไม่กินที่เลยครับเรา trekking pole ตัวนี้นะครับมากางออกมายืดออกมานะครับเป็นเสาของตัวเต็นท์เสียบบริเวณหัวแล้วก็หัวเลนท้ายครับก็ทำให้เราสามารถจะขึงตัว mesh house หรือว่าตัว tarp ออกมาได้ อย่างตัวนี้นะครับก็คือเราเป็นการกางที่เราไม่ได้ใช้ตัว fly sheet ด้านบน เราใช้สำหรับตัว mesh house อย่างเดียวนะครับกางมาแบบนี้ เรายึดวิธีการก็ง่ายครับ เราแค่ยึดสมอบก 4 ด้านนะครับ ตั้งเสาตรงนี้ขึ้นมามันจะมีเชือกอยู่ตรงนี้ เราก็คล้องร้อยเชือกเนี่ยพาดเชือกไปบริเวณ trekking pole แล้วก็ยึดสมอบกเนี่ยสมอบก 6 ตัวเราสามารถจะกางตัว mesh house แล้วก็สามารถจะใช้นอนได้พักผ่อนได้อย่างสบายครับ สำหรับในการกางตัว tarp ตรงนี้ออกมานะครับ เราสามารถจะเก็บตัวเต็นท์ด้านในออกไปนะครับ นั่งกินข้าวนั่งเล่นด้านใน เวลาที่เราพักระหว่างกลางทาง หรือว่าช่วงเวลาเย็นบ่ายๆเย็นๆที่เรานั่งทานข้าวกันนะครับ เราค่อยกางตัวมุ้งสำหรับเวลานอนก็ได้นะครับ ก็คือมันจะเป็นชุด combo 2 ชิ้นที่เราใช้งานร่วมกัน ก็จะมีกางตัว flysheet ไปก่อนนะครับกางตัว flysheet ถ้าเราใช้งานแบบนี้ก็คือเรากางเสาเนี่ยเอาตัว trekking pole เนี่ยเสียบไปกับที่ตัว flysheet ก่อน แล้วก็ตัวมุ้งด้านในเรามายึดสมบกที่พื้นแล้วก็เกี่ยวเข้าไปด้านในได้ครับ คราวนี้นะครับสำหรับการเลือกการใช้งานนะครับ ก็แล้วแต่ขนาดครับว่าเราต้องการขนาดไหนเราเดินทางคนเดียวเดินทาง 2 คนนะครับ เราสามารถจะเลือกแล้วก็ประกบคู่กันได้ครับ ระหว่างตัว mesh house ตัวมุ้งด้านใน แล้วก็ตัว wing ตัว tarp ด้านนอกนะครับ อย่างที่กางให้ดูครับ อย่างมี 2 ไซส์ของตัว wing ก็คือไซส์ 70 นะครับ แล้วก็ไซส์ใหญ่ก็คือไซส์ 100แล้วสำหรับไซส์ 70 เนี่ยมันจะออกแบบมาให้ใช้กับตัว mesh house ด้านในขนาด 1 คนหรือว่า 2 คนนะครับ ถ้าเป็น mesh house 1 คนแบบนี้ก็สามารถจะนอนได้ 1 คนครับ ขนาดจะเล็กน้ำหนักเบา เราจะเอา mesh house 2คนก็ได้นะครับ mesh house 2คนเนี่ยผมจะแนะนำสำหรับจริงๆ มันจะนอน 1 คนกำลังสบายนะ เราสามารถจะเอาของไว้ข้างในได้ จะนอน 2 คนก็ได้ แต่ว่าจะต้องรักกันนิดนึงนะครับ ที่ก็จะค่อนข้างแคบหน่อย ถ้าสมมติเดินทาง 2 คนจริงๆเนี่ยผมก็จะแนะนำว่าให้ใช้เป็น mesh house 3นะครับ มันก็จะมีพื้นที่สำหรับเราใส่ของด้านในได้ด้วย หรือว่าจับคู่เป็นแบบนี้ครับ อย่างนี้คือ mesh house 2เป็นขนาด 2 คน แต่ว่าใช้ wing ขนาด 100 พอใช้ wing ใหญ่เนี่ยมันก็สามารถจะคลุมปิดตัว mesh house ได้มากขึ้นนะครับ มีพื้นที่ด้านในให้เราสามารถจะนั่งเล่นทำอะไรได้มากขึ้นเวลาที่เราเก็บตัว mesh house ออกนะครับ ก็ลองจับคู่กันดูครับว่าเราอยากได้เราเลือกได้ครับระหว่างว่าน้ำหนักเบานะครับ หรือว่าต้องการขนาดเล็กน้ำหนักเบา หรือว่าเราอยากได้ขนาดที่ใหญ่ขึ้นหน่อย เพื่อให้มีพื้นที่ที่เราสามารถจะนอนเล่นได้ทำอะไรได้มากขึ้นครับ ลองเลือกขนาดแล้วก็จับคู่กันได้ครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมจะแนะนำว่าให้ใช้งานร่วมกันกับตัวพวก Mesh House แล้วก็ในซีรีส์ของ Thru Hiker ตรงนี้ก็คือตัว Footprint ด้านล่างครับ เพราะว่าบางทีเราเดินทางไปเนี่ยเราอาจจะไปเจอสภาพพื้นที่ที่อาจจะฝนตกนะครับ หรือว่ามีน้ำขังด้านล่างนะครับ ถ้าคือตัวผ้าของตัว Mesh House ในด้านล่างมันก็กันน้ำได้ระดับหนึ่งแหละ แต่ว่าถ้ามันเจอพื้นที่เปียกๆชื้นๆจริงๆเนี่ยมันก็จะมีความชื้นที่ขึ้นมาจากด้านล่างได้ครับทำให้เรารู้สึกว่าด้านในเนี่ยมันแบบเหมือนมันจะชุ่มๆชื้นๆนิดนึง การที่จะมีตัว footprint ปูรองไปด้านล่างอีกชั้นหนึ่งเนี่ยตรงนี้มันก็ทำให้เราสามารถจะนอนได้รู้สึกว่านอนได้สบายยิ่งขึ้นครับเวลาที่เราเจอกับพื้นที่ที่มันเปียกครับ แล้วก็เป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือมันช่วยกัน เช่นสมมติมีเศษหินหรือว่ามีอะไรที่มันคมอยู่ด้านล่างนะครับ มันก็จะกันไว้เพราะว่าผ้าตัว footprint เนี่ยมันจะหนากว่าตัวพื้นของตัว mesh house ก็คือกันไม่ให้มันแบบเกิดรอยขาดหรือรอยบาดได้นะครับ ก็ปูตัว footprint เนี่ยถ้าใช้เป็นของ footprint ของ MSR นะครับก็เราเลือกขนาดที่มันพอดีกับคนเราถ้าเป็น mesh house 2ก็ใช้เป็นตัว universal footprint 2 คนก็ได้มันจะขนาดเท่ากัน แล้วก็ปูรองไว้ด้านล่างมันแบบนี้ครับทำให้เราสามารถจะใช้งานได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ ลักษณะของตัว mesh house 1นะครับก็คือมันจะเป็นทรงสำหรับนอน 1 คนครับมันจะเป็นทรงแบบเป็นทรงตัดก็คือจะยกหัวขึ้นฝั่งเดียวนะครับ ตัวมุ้งจะอยู่ด้านข้างนะครับทำให้เราสามารถจะเข้าออกจากตัว mesh house ตัวนี้ได้ง่ายนะครับเนี่ยก็คือตรงนี้เราก็สามารถจะมุดเข้าไปนอนในตัวใต้ตัว mesh house ตรงนี้ได้นะครับ ลักษณะของตัว mesh house ตรงนี้ก็คือมันจะเป็นมุ้งบริเวณตรงส่วนหัวเปิดมุ้งโล่งนะครับแต่บริเวณเท้าเนี่ยเป็นผ้าปิดตรงนี้ก็ทำให้เราสามารถจะ ให้ความอบอุ่นได้ระดับหนึ่งนะครับ เวลาที่เราเดินทางแล้วก็ด้วยความที่มันขนาดมันจะเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาสามารถจะมุดเข้าใต้ตัวในตัว Mesh House เวลามุดเข้าไปนอนเนี่ยสามารถจะเข้าได้ง่าย สามารถจะเข้าจากด้านข้างตรงนี้ได้ครับสำหรับตัว Mesh House 2คนนะครับแล้วก็ 3 คน Mesh House 2แล้วก็ Mesh House 3เนี่ยทรงมันจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับก็คือจะเป็นมุ้งเปิดเลยนะครับแล้วว่าด้านหน้าตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าก็คือจะประตูเปิดจากด้านหน้าตรงนี้นะครับ เป็นซิปเปิด แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งที่เรานอนไปเนี่ยฝั่งนู้นเวลานอนนี่คือจะฝั่งเป็นเท้านะครับ ฝั่งหัว ส่วนฝั่งหัวเนี่ยจะเป็นผ้าปิด เป็นผ้าปิดตัดนะครับ ก็เป็นเหมือนแบบให้ความเป็นส่วนตัวของเรานิดนึงนะครับ ปิดบริเวณบนหัวเนี่ยกันไม่ให้แสงเข้าทางด้านฝั่งที่เรานอนด้านนู้นสำหรับขนาดนะครับ ก็คือ Mesh House 2กับ Mesh House 3เนี่ยทรงจะเป็นแบบเดียวกัน แต่ว่าถ้าเป็น Mesh House 3ก็จะเพิ่มความกว้างเข้าไปอีกประมาณ 50%นะครับ ก็คืออย่างตัวนี้มันจะกว้างที่ 50 นิ้ว ถ้าขยับเป็น Mesh House 3มันจะกว้างที่ 70 กว่านิ้ว ก็คือเพิ่มความกว้างเข้าไปให้มีพื้นที่ด้านในมากยิ่งขึ้นครับ สิ่งที่ทำให้หลาย ๆ คนนะครับเลือกใช้ตัว Thru Hiker ตรงนี้ก็คือเรื่องน้ำหนักที่เบาแล้วก็ขนาดที่เก็บได้เล็กที่สุดครับ อันนี้เห็นให้ดูครับผมลองมาดู pack size ที่เราเก็บมาแต่ละขนาดนะครับ อย่างถ้าเป็นตัว Mesh House นะครับก็จะมีไล่มา 3 ขนาด Mesh House 1 Mesh House 2 Mesh House 3นะครับ น้ำหนักถ้าเป็นตัวเล็กสุดตัวเบาสุดตัวนี้นะครับ Mesh House 1เนี่ยน้ำหนักแค่ 340 กรัม นี่รวมสมอบกเข้าไปแล้วด้วยนะครับเนี่ย340 กรัมนะครับ Mesh House 2ก็ขนาดใหญ่ขึ้นมาตัวนี้อยู่ที่ 480 กรัม 480 กรัมนะครับ แล้วก็ Mesh House 3ตัวไซส์ใหญ่เลยเพิ่มพื้นที่ความกว้างให้เรานอนได้สบายเต็มที่นะครับ ก็ตัวนี้จะอยู่ที่ 570 กรัมเท่านั้นเอง 570 กรัมไม่เล็กมากนะครับ แล้วขนาดเนี่ยนี่ขนาด 3 คนเนี่ยขนาดยังแค่นี้เองนะครับ อาจจะผมว่าเล็กกว่าแผ่นรองนอนเลยจริงๆแล้วนะครับ ตัวนี้นี่คือตัว Mesh House นะครับ มี 3 ขนาด แล้วก็ตัว Wing ครับ ตัว Wing ก็จะมี 2 ขนาดก็คือ Wing 70 นะครับ ตัวนี้ 380 กรัมนะครับ Wing 70 แล้วก็ตัว Wing 100 ขนาดใหญ่ขึ้นมาตัวนี้ก็จะ 490 กรัม นั่นก็คือถ้าเราจับคู่กันครับ เซตที่ขนาดเล็กที่สุดก็คือ Mesh House 1นะครับกับ Wing 70 อันนี้ 340 กรัม บวกกับ 380 กรัมนะครับ นั่นคือ 720 กรัมเท่านั้นเองครับ น้ำหนักเบามากนะครับ 720 กรัมเท่านั้นเอง เลือกกันมาได้นะครับ แล้วก็ถ้าอย่างที่แนะนำไปถ้าสมมติไปใช้งานจริงๆก็ผมจะแนะนำให้มีตัว footprint นะครับ เราก็เลือก footprint ให้ขนาดพอดีกับตัว Mesh House เข้าไป 3 ชิ้น สมมุติเอาไป 3 ชิ้นอย่างที่ผมใช้ส่วนตัวของที่ผมใช้นะครับผมจะใช้ Wing 70 แล้วก็ Thru Hiker Mesh House 2 แล้วก็ Footprint นี่คือเซตที่เป็นเซตส่วนตัวของผมนะที่ปกติเวลาผมไปเดินป่าผมไปเที่ยวเนี่ยผมก็จะเอาไปแค่นี้ครับขนาดรวมกัน 3 ชิ้น อันแค่นี้เองครับเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้เป้อันเล็กๆเบาๆได้เลยนะครับแล้วก็ใช้คู่กับ trekking pole trekking pole ที่เราใช้นะครับเป็นเสามา คราวนี้เดี๋ยวใครไม่เชื่อครับว่าน้ำหนักมันเบาจริงๆเรามีนี่เลยครับเรามีตาชั่งมาให้ดูด้วยวันนี้หยิบตาชั่งมาให้ดูว่าอย่างเงี้ยตัว Mesh House 1นะครับที่น้ำหนักมันเซ็ตรวมไปแล้วเนี่ยเราวางบนตาชั่งเนี่ยก็เดี๋ยวลองวางน้ำหนักกันให้ดูเลยเริ่มจากตัว Mesh House 1นะครับ Mesh House 1ตรงนี้ปุ๊บ น้ำหนักมันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่เอ่ย292 กรัมกว่าๆ290 นะครับ290 ไป แล้วก็บวกกับตัว Wing นะครับตัว Wing ตัว wing อีก 354 เมื่อกี้ 290 ก็จะประมาณ 600 กว่ากรัมแล้วนะครับ แล้วก็สมอบก 10 ตัวใส่ถุงไปด้วย ปึ๊บ 10 ตัว 100 กรัมพอดีนะครับ ก็น้ำหนักรวมออกมาเมื่อกี้เท่าไหร่นะ354 บวก 290 นะครับ ก็จะเป็น 644 บวก 100 หนึ่งเป็น 744 ก็คือเราสามารถจะมีชุดเต็นท์นะครับ ที่สามารถจะใช้นอนได้อย่างสบาย 1 คนเนี่ยในน้ำหนักแค่ 700 กว่ากรัมเท่านั้นเองนะครับ ได้เห็นรายละเอียดกันไปแล้วนะครับว่าตัวเต็นท์ในซีรีส์ MSR Thru Hiker ตรงนี้นะครับ เราสามารถใช้งานได้หลากหลายครับ เลือกใช้เฉพาะตัว tarp ตัวมุ้ง แยกชิ้นกันใช้ประกอบเข้าร่วมกันเป็นเต็นท์ตัวเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็มีจุดเด่นตรงที่สามารถจะเก็บได้ขนาดเล็ก แล้วก็น้ำหนักเบามาก เพราะว่าเราสามารถจะใช้ตัว trekking pole หรือว่าใช้เสารูปแบบอื่นก็ได้ครับ เสา tarp อะไรเนี้ยมาเสียบแทนเสาของตัวเต็นท์ได้ทำให้ไม่กินที่ในเป้นะครับ รวมไปถึงตัวลักษณะของตัวมุ้ง mesh house ด้านในเนี่ยก็มีส่วนที่เป็นมุ้งเนี่ยเยอะมากนะครับทำให้สามารถจะระบายอากาศได้ดี เราสามารถจะนอนได้สบายครับ ยิ่งในสภาพอากาศแบบบ้านเราเนี่ยที่อากาศจะไม่ได้หนาวมากนะครับเราเดินทางไปเดินป่าเราอยากได้เต็นท์น้ำหนักเบาขนาดเล็กนะครับ ที่นอนสบาย เปิดโล่งเปิดโปร่ง แบบนี้นะครับ ก็ผมแนะนำเลยครับ เราลองเลือกใช้ดูได้ครับว่าอยากได้ขนาดไหน จับคู่ได้ครับ ระหว่างตัว mesh house ที่มีตั้งแต่ขนาด 1 คน 2 คน 3 คนนะครับ กับตัว wing ที่มีขนาด 70 แล้วก็ขนาด 100 จับคู่เข้าด้วยกันครับ ให้กลายเป็นเต็นท์น้ำหนักเบาที่เราสามารถจะไปใช้ในทริปการเดินป่าของเราได้ครับ